ผมติดเกมมากครับ กินข้าวก็เล่น อ่านหนังสือก็เล่น ทำอะไรก็เล่นหมดเลยครับ
ตอนนั้นอาการติดเกมเขาเริ่มส่งผลเกี่ยวกับอารมณ์ แล้วเวลาเราให้เขาพักเล่นเกมเขาก็เริ่มจะมีอาการแบบหัวร้อน มันเริ่มไม่โอเคแล้วครับ
อะไรที่เป็นตัวพาหนูออกจากการเป็นเด็กติดเกมลูก
กีฬาปิงปองครับ
รางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุด
ได้เป็นแรงค์ 1ของประเทศรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน 8 ปีครับ
โอ้โห ให้เลือกวันนี้ เกมอันเดิมที่เราเคยเล่น กับกีฬาปิงปองให้เลือกอย่างเดียวเลยจะเลือกอะไรลูก
กีฬาปิงปองครับ
โจทย์ต่อไปครับท้าทายอย่างยิ่งครับเราไม่เคยท้าเด็กบนเวทีซูเปอร์เทนมาก่อนครับ
เกินไป
สวัสดีครับผมชื่อเด็ก
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ชายเอกภพคงศักดิ์ศรีสกุล ชื่อเล่นชื่อออตโต้ครับ อายุ 11 ปีมาจากจังหวัดกรุงเทพมหานครครับ
ออโต้วันนี้มากับใครลูก
วันนี้ผมมากับพ่อแม่แล้วก็น้องสองคนแล้วก็โค้ชครับ
น้องสองคนนี่น้องผู้หญิงผู้ชายลูก
ผู้ชายครับ
ผู้ชายทั้งหมดเลยเหรอลูก
ครับ ผมมีพี่น้อง3 คน ผมคนโต คนกลางชื่ออลิส คนเล็กชื่อออโต้ครับ เฮ้ย คนเล็กชื่อเต็งกิว ผมสนิทกับอลิสที่สุดครับ เล่นด้วยกันแล้วก็ไปเรียนด้วยกันครับ คือตอนแรกผมติดเกมมากครับ กินข้าวก็เล่น อ่านหนังสือก็เล่น ทำอะไรก็เล่นหมดเลยครับ
ตอนนั้นอาการติดเกมเขาเริ่มส่งผล เกี่ยวกับอารมณ์ เริ่มมีการใช้อารมณ์มากขึ้นก็เลยต้องหากิจกรรมอย่างอื่นมา เพื่อแยกเขาระหว่าง เกม ออกจากตัวเขาเองให้ได้มากที่สุด
พ่อแม่ก็บอกว่า เดี๋ยวสายตาเสียมันทำให้สมาธิสั้นครับ เขาก็เลย ไม่ให้เล่นเกมครับ
อะไรที่เป็นตัวพาหนูออกจากการเป็นเด็กติดเกมลูก
กีฬาปิงปองครับ
ไปเริ่มต้นรู้จักกีฬาปิงปองได้ยังไงจากเด็กติดเกม
พ่อพาไปเล่นครับ
อืม
ตอนแรกเล่นเนี่ยชอบเลยไหมลูกปิงปอง
ไม่ชอบครับ
แล้วทำยังไงเราถึงไปชอบได้ยังไงลูก
ก็พ่อหาเลโก้มาแลกเปลี่ยนจนผมเล่นเป็นแล้วผมก็สนุกครับ
อ๋อล่อ
เอามาล่อไว้ก่อนนะ ล่อ
จนเราเล่นเป็นพอเล่นเป็นเริ่มสนุกใช่ไหม
อืม
ครับ
สมมติ ให้เลือกวันนี้ เกมอันเดิมที่เราเคยเล่น กับกีฬาปิงปองให้เลือกอย่างเดียวเลยจะเลือกอะไรลูก
กีฬาปิงปองครับ
เคยไปแข่งเคิงอะไรมั่งไหมลูก
เคยไปแข่งครับ
รางวัลไหนที่ภูมิใจที่สุด
ได้เป็นแรงค์หนึ่งของประเทศรุ่นเยาวชนอายุไม่เกิน8 ปีครับ
โอ้โห
โอ้โห หนึ่ง
โอ้โห คิดดูสิเนาะจากเด็กติดเกมนะพาตัวเองไปถึงตรงนี้เนาะ
แรงหนึ่งเลย
โอ้โห
อ่ะแล้วสมมติเล่นปิงปองเนี่ยลูกไม้ตายเราคืออะไรครับ
เสิร์ฟสวีเดนครับ
ผมเคยได้ลูกเสิร์ฟไม้จีนอะอย่างเงี้ย
ลูกเสิร์ฟสวีเดน รู้แต่ไม้จีน
นี่ลูกเสิร์ฟสวีเดนมันเป็นยังไงอะ
ทำท่าให้ดูหน่อย
เป็นแบบนี้ครับ
อ๋อจะเฉือน
อ๋อ
นักกีฬาเนี่ยไม่ว่าจะเป็นเทนนิสแบดมินตันหรือว่าจะเป็นปิงปองเนี่ย
ถ้าเสิร์ฟดี
ลูกเสิร์ฟถ้าเสิร์ฟดีมีชัยไปกว่าครึ่ง
จริงจริง
ครับ
ออโต้ครับความฝันมารายการซุปเปอร์เทนอยากได้อะไรครับ
อยากให้รองเท้าน้องครับ
น้องคนไหน
ทำไมอ่ะ
คนกลางครับ
อ้าว
ทำไมอะคะ
เพราะว่าปกติเวลาน้องได้รองเท้า น้องจะได้ใช้ต่อจากผมครับ
อ๋ออยากให้เขาเป็นแบบ
อยากเป็นของตัวเองมือหนึ่งมือหนึ่ง
มือหนึ่งมั่งมือหนึ่งมั่ง รองเท้าอะไรลูกที่อยากให้
รองเท้าปิงปองครับ
แสดงว่าคนกลางก็เล่นปิงปองเหรอฮะ
ครับ
โอ้
แล้วบอกเขาหรือเปล่าลูกว่าวันนี้เราจะมาขอให้เขาเนี่ย
ไม่บอกครับ
โอ
โอ้
อ๋อเหรอเซอร์ไพรส์
้ย
เซอร์ไพรส์นะ
เซอร์ไพรส์เว้ย
น่ารักจังเลยพี่ชายคนนี้
ครับ
พร้อมไหมครับออโต้
พร้อมครับ
อ่ะถ้าพร้อมแล้วเชิญเลยครับ
ทีมงานนำโต๊ะปิงปองขึ้นมาเลยครับ ทางคณะกรรมการครับมีใครอยากลิ้มลองลูกเสิร์ฟสวีเดนบ้างครับ
ลูกเสิร์ฟสวีเดนเหรอ
<coughs> มันจะมาสู้ลูกเสิร์ฟสุขุมวิทของพี่ได้ยังไง
ไปดิ
ไปดิ
เอาดิ
ก็เอาสิ
ลุกสักทีเถอะ ลุกสักที
พี่ก๊อฟพี่หอยมาแล้วครับเชิญครับ ใครก่อนครับ
ผมจะโชว์ให้เด็กดูว่าการเล่นระดับโลกนั้นเป็นอย่างไร
เดี๋ยวดู พี่ขอยืมไม้ก่อนขอยืมไม้ก่อน
เฮ้ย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 
เดี๋ ยวมีใครมองทันบ้างครับ
ระดับโลก
ผมมองไม่ทันเลยครับ
ระดับโลกจริง
บอกแล้วมันไวพี่
เดี๋ยวออโต้ลูกอันตรายมากหนูมองทันไหมลูก
ไม่ทันไหมล่ะ
ไม่ทันครับ
มองไม่ทันผมขอใช้ระบบ super slow ได้ไหมครับ
ได้ครับ
ขอปรับภาพเป็น super slow motion
ได้ครับ
พร้อม ไปครับ
โอ
โอ้
้
นี่ slow motion มันเป็นแบบนี้
โหเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วเข้าใจแล้วนี่คือต้อง
อันนี้คือ slow motion
slow เห็นแบบนี้
ต้อง slow
ถ้าตีแบบจริงจัง
อ่ะ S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 
โกโก้โกพี่อาย อายน่ะ
เดี๋ย วถามออโต้ก่อนออโต้ เห็นลุงอาเขาทำแล้วรู้สึกกังวลหรือว่าสงสารลูก
สงสารครับ
กลัวเหนื่อย
ให้น้องเขาสวีเดนมา
สวีเดนใครจะเจอก่อนนะสวีเดนน่ะ
เจอโก้เลย
พี่โก้ครับขอเชิญลูกเสิร์ฟสวีเดนฮะ
มันจะสักเท่าไหร่กันเชียว
ลูกเสิร์ฟสวีเดน
ก็
โทษครับ
ขนาดนั้นเลยเหรอ
ไหวไหมลูก
ไอ้ลูกแรกเนี่ยเราเห็นแล้วว่าลูกมันไซส์หนักมากถ้าเรารับธรรมดาเนี่ยมันจะติดเน็ต เราต้องการแก้ทางด้วยการตบเลย
เหรอ
เชื่อหนูดิ ตบเลย
ลูกเสิร์ฟ พี่
ฮะ
หน้าตาพี่เลิ่กลั่กมาก
ผมจะใช้วิธีของโก้
ตบเลยเชื่อหนูดิ ตบ
เฮ้ยพี่มีลุ้น
เอาใหม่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 
เฮ้ย นี่จริงหรือแกล้งเนี่ย
พี่ตุ๊กลองพี่ตุ๊กลอง
เฮ้ยเดี๋ยวผมรับได้นะ
เ
ฮ้ยอย่าเลยเดี๋ยวผมรับได้
ลอง
เฮ้ยเดี๋ยวพี่รับได้ขึ้นมา
ถ้าพี่รับได้ถือว่าเก่งมากโทษนะลูกโทษนะครับ
แต่พี่ซุปเขาเก่งนะเขาเคยเล่นนะ
อ่ะเต็มที่ จึ๊กไปแล้ว
มันรับแล้วมันติดเน็ต
เน็ตอีกยี่
มันติดเน็ต เดี๋ยวต้องตัดสู้
ยี่
ผมรู้ว่าต้องไม้จีน
ต้องไม้จีน
ต้องไม้จีนต้องไม้จีน
โถ เอ้ย
ยี่ลูกหอยจีนมา ต้องไม้จีนต้องไม้จีน
ไม้
จีนไม้จีนรับไม่ได้
มา
เจอไม้พังงาบ้างเว้ย
ช้าง
เฮ้ยทำไมวะทำไมไม่โดนวะ
จะเก่งขนาดไหนกันเชียว เจอ
ลูกเสิร์ฟอะไร
ลูกเสิร์ฟกระจก
ลูกเสิร์ฟกระจก
สมัยผมเรียนนี่ไม่มีใครรับได้
อ่ะ ลูกเสิร์ฟกระจก
พร้อม
เฮ้ย ลูกเสิร์ฟกระจกไปแล้วใช่ไหม
ต่อไปเป็นลูกเสิร์ฟ
ลูกเสิร์ฟกระเทย ไม่ได้
เอาให้ลงก่อน
นี่ต่อไปดูลูกเสิร์ฟกระจอกบ้าง
แป๊บหนึ่ง อ่านภาษาไทยออกไหมอ่านออก
พอเธอจ้า
พอเธอจ้า ลูกเสิร์ฟกระจอกรับยากนะเว้ย
เอาลองพี่โกลองมุกนี้เผื่อได้เผื่อได้
เฮ้ย เฮ้ย เฮ้ย
ท่านกรรมการครับ ท่านกรรมการครับ
ครับพอเธอจ้าเขาเขียนไว้แล้วพอเธอจ้า
ครับทีมงานบอกมาครับ
ไป
ทีมงานครับขอภารกิจต่อไปครับ
อะไรอ่ะ
อันนั้นอะไรอ่ะ
อะไรอ่ะ
เด็กๆที่มาในความสามารถกีฬาปิงปองไม่เคยเจออะไรแบบนี้ครับ ทีมงานครับสาธิตหน่อยครับ ลักษณะคือ เรามีวงล้อคล้ายห่วงแบบนี้ครับ จังหวะที่น้องออโต้จะต้องตบต้องรอดห่วงให้พอดีกับเป้า เราให้โอกาสออโต้3 ครั้งทำภารกิจนี้ให้ได้ครับ
นั่นไง
เกินไป
เดี๋ยวฝากทำให้มันง่ายขึ้น
อะไรฮะโอ้ เล็กไป
โอเคนะลูก
ครับ
โอเค ท่านผู้ชมครับขอกำลังใจให้ออโต้หน่อยครับ โอกาส3 ครั้งนะครับ โอกาสครั้งที่1นะครับ พร้อม ไปครับ หมดแล้วครับ เฮ้ย โอ้ย
แต่เขาแม่นมากนะ
ความแม่นเนี่ยได้ครับแต่ว่าจังหวะคือ
จังหวะรอด
จังหวะรอดยังไม่รอดครับ โอกาสครั้งที่1ยังไม่ได้นะครับยังเหลือโอกาสอีก2 ครั้งครับ โอกาสครั้งที่2ไปครับ กลิ้งแล้วครับ โอ้ย นิดเดียวนิดเดียวนิดเดียว โอกาสครั้งที่3ครับ พร้อม เตรียมตัว ไปครับ
พอดี พอดี พอดี
โอ้ยใช่ไหม รอดใช่ไหมครับ รอดใช่ไหมครับ โอ้โห ขอบคุณมากครับโค้ชอูครับขอบพระคุณมากครับท่านผู้ชมครับโค้ชอูครับ
คนมีพี่มีน้องนะ
ครับ
เห็นอย่างนี้แล้วอยากสนับสนุนค่ะความสัมพันธ์ในครอบครัวพวกเราให้
ผ่านครับ
อันนี้มองด้านนี้ลูกนี่ มองพี่ AIS ไหมครับ ทีมงานครับขอความฝันของออตโต้ด้วยครับ
อลิสหลับตาอลิสหลับตาก่อนอลิสหลับตาอลิสหลับตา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 
เอาแล้ว
สวยนะ
สวยสวย
ออโต้หันมามองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
ออโต้ลูก แล้วตัวออตโต้เองไม่ขอให้ตัวเอง
ครับ
ทำไมถึง ขอให้น้องอย่างเดียวลูก
เพราะว่าผมได้ของใหม่มาเยอะแล้วครับ
พี่คนแรกครับได้ของใหม่มาเยอะแล้วแต่ว่ามาซูเปอร์เทนนะ เด็กมารายการนี้ ต้องมีของติดไม้ติดมือไปเป็นของตัวเอง ทางรายการเตรียมมาอย่างให้ออโต้ลูก กล่องนี้ลูก
ไม่เอา ไม่เอา
เด็กก็ยังอุตส่าห์ไหว้รับโถลูก
ก
กล่องก็เอาดู
ล่อง พี่ AIS มีบางอย่างให้ลูกครับเดินหน้า3 ก้าว
เอ้ย ว้ายสวยสวยสวย อุ้ยอุ้ยนี่สวย
ออโต้ลูกนี่คือความฝันแถมจากพี่ AIS ครับหันไปมองได้แล้วครับ
ขอบคุณครับ
โอ้ ย
ออโต้มาดูใกล้ๆลูก มีรองเท้าไม้ปิงปองและนี่คืออะไรครับ
ยางปิงปองครับ
เอาไปเป็นอุปกรณ์เพิ่มครับในการฝึกฝนพัฒนาฝีมือทักษะของเราและยิ่งไปกว่านั้นครับมีสมทบทุนเพิ่มเติมให้ด้วยให้ออโต้ไปใช้ในการซื้ออุปกรณ์กีฬานะครับรวมวันนี้มอบให้ออโต้จาก AIS 25,000 บาทจาก AIS ครับ ออโต้ลูกให้ถือของอย่างหนึ่งเข้าไปข้างในได้ในห้อง Family อยากถืออะไรเข้าไปลูกชิ้นไหน
ชิ้นนี้ครับ
ชิ้นนี้
โอ
ให้น้องอลิสลูกนี่ครับของลูกครับเอาไปให้น้องนะลูกนะ
้ น่ารัก
อัจฉริยะพันจิ๋วพี่ชายที่แสนดีของเราครับน้องออโต้ครับขอบคุณมากลูกขอบคุณครับ
ครับ
ขอบคุณครับลูก
สำหรับใครที่ยังไม่ได้กด subscribe นะครับอย่าลืมไปกดพร้อมกระดิ่งนะครับจะได้ไม่พลาดเรื่องราวดีๆในคลิปถัดไปครับ